ส่วนข้อกล่าวหาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินของวัดนาป่าพงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เอ่อ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาร่วมๆ สิบสอง ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่พระอาจารย์เนี่ยผ่านการพิสูจน์หลายครั้งหลายหน ตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปถวายงานให้พระอาจารย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในระยะเวลาสั้นๆ ได้รับผิดชอบในคดีเล็กๆ คดีหนึ่งที่ท่านอาจารย์มอบหมายให้ ผมไม่ได้รู้เรื่องคดีความทั้งหมด แต่เห็นว่าคดีความมีอยู่เป็นจำนวนมาก และพระอาจารย์เนี่ยท่านได้ต่อสู้ฝ่าฟัน ชี้แจง ทำทุกวิถีทางที่จะแสดงให้เห็นว่าพระอาจารย์มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องเพียงใด สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในสื่อต่างๆ เป็นข้อมูลลักษณะของการให้ร้ายพระอาจารย์มาโดยตลอด น้อยคนนักที่จะทราบว่าพระอาจารย์ผ่านการถูกดำเนินคดีมากี่คดี ผมเองก็นับไม่ถ้วนครับ ต้องเรียนตามตรง ผมเองรู้บ้าง แต่ก็ไม่ได้รู้ทั้งหมด ผมอยากจะนำมากลับเรียนกับท่านว่ามีกระบวนการในการที่กล่าวหาพระอาจารย์เนี่ยออกทางสื่อสาธารณะร่วมมือกับสื่อหลายๆแห่ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ประมาณนั้นเป็นต้นมา บุคคลสองคนที่ขออนุญาตนำมาแสดงให้ท่านในที่นี้ ขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่านแล้วกันนะครับ จริงๆท่านก็อาจจะเป็นคนที่มีความรู้มีหน้ามีตาในสังคมมาอยู่ยาวนาน ผมไม่ได้บอกว่าท่านผิดหรือถูกอย่างไร ท่านมีสิทธิ์ในการคิด ท่านมีสิทธิ์ในการที่จะตั้งข้อสงสัย ตั้งข้อสังเกต หรือแม้กระทั่งกล่าวหาบุคคลอื่นว่ากระทำความผิดได้ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ต้องไปพิสูจน์กันอย่างเท่าเทียมกันในศาล อย่างที่ผมพยายามที่จะพูดมาทุกๆครั้ง